ทัศน์นั้นสวยงามมากเลยนะคะ และคุณพจนีก็รอเราอยู่ด้านนู้นแล้วค่ะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณพจนี
สวัสดีค่ะคุณดาวเรือง
ค่ะอยากให้
ไป
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงเขื่อนลำปาวแล้วนะคะ ซึ่งดูจากวิวทิวทัศน์รอบนอกนี้สวยงามมากเลยนะคะ และคุณพจนีก็รอเราอยู่แล้วค่ะ ตามมาพบกับคุณพจนีเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณพจนี
สวัสดีค่ะคุณดาวเรือง
ค่ะอยากให้คุณพจนีเล่าเกี่ยวกับประวัติเขื่อนลำปาวแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญที่ใกล้เคียงกันนะคะ
เขื่อนลำปาวนี้เป็นเขื่อนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาฬสินธุ์
พี่ระวังด้วยนะ ตอนนี้เราก็มาถึงเขื่อนลำปาวแล้วนะคะ ซึ่งดูจากวิวทิวทัศน์รอบนอกนี้สวยงามมากเลยนะคะ และคุณพจนีก็รอเราอยู่แล้วค่ะ ไปพบกับคุณพจนีกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณพจนี
สวัสดีค่ะคุณดาวเรือง
ค่ะอยากให้คุณพจนีเล่าประวัติคร่าวๆเกี่ยวกับเขื่อนลำปาวให้เราฟังหน่อยนะคะ
เขื่อนลำปาวนี้เป็นเขื่อนดินที่มีขนาดยาวที่สุดในประเทศไทยนะคะ และเขื่อนลำปาวนี้อยู่บริเวณตอนเหนือของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ บริเวณ จะอยู่ติดบริเวณรอบๆของอำเภอต่างๆนะคะ
ถือว่าเป็นใจกลางหรือเปล่าคะ หรือว่าเป็นจุดเชื่อมต่อของอำเภอต่างๆหรือเปล่าคะ
เป็นค่ะ เป็นจุดเชื่อมต่อของอำเภอต่างๆค่ะ
อย่าฟ้าวโอ้ย
สวัสดีค่ะคุณพจนี
สวัสดีค่ะคุณดาวเรือง
ค่ะอยากให้คุณพจนีเล่าประวัติคร่าวๆเกี่ยวกับเขื่อนลำปาวให้เราฟังหน่อยค่ะ
เขื่อนลำปาวนี้ก็เป็นเขื่อนดินที่มีขนาดยาวที่สุดของประเทศไทยนะคะ เขื่อนลำปาวเป็น
ค่ะคุณพจนี
สวัสดีค่ะคุณดาวเรือง
ค่ะอยากให้คุณพจนีเล่าเกี่ยวกับประวัติเขื่อนลำปาวให้เราฟังหน่อยอะค่ะ
เขื่อนลำปาวเป็นเขื่อนดินที่มีขนาดยาวที่สุดในประเทศไทยนะคะ เขื่อนลำปาวตั้งอยู่บริเวณตอนเหนือของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ บริเวณ
ส่วนของแม่เนี่ย